สงสารแต่แม่ปลาบู่ อาศัยอยู่
อืมอีกกล้องเข้าหน้าเลยไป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  ลุกขึ้นไปตบเขาอีก
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่พูดก่อน <laughs> ใช่ไหมละจ๊ะคุณท้าวพิไลนะคัดสรรมาอย่างดีเลยนะ คงจะเผ็ดมันน่าดูเชียว
ทุกคนหันมามองกันจ้องทางนี้แบบเป็นไรวะนานแล้วเกินเออเออ
จ้ะ
ไปทางนี้งงงๆอืมอืมมองเขางงๆน้ำพริกเหมือนแบบเอ้ย คือในในความในความนึกเนี่ยโดนตบไปหมดแล้วทุกคนเนี่ย แล้วเราก็แบบงงๆแบบมันเป็นไรวะมันนิ่งไปนานแล้วเกิน
ต้องยิงอะไรเนี่ย
พี่แบบ
ไปไหนโอ้ยแล้วก็ซุดลงมานะโอ้ย
ปึ้งแล้วตกใจตกใจ
ตอนนี้ตกใจอยู่หันไป เอา
พัว
เอ๊ะนางกำนันลุกวิ่งไล่ไปเลยนะทางนู้นก็พยายาม ก็มีสี จับคอบีบคอปั๊บนี่เราคุณสองคนขึ้นมานี่นะ เฮ้ยทางนี่เฮ้ยมา
ต่อต่อ
พระเมสีพระเมสีไปครับพระเมสีพระเมสีมายื้อเออมาคอยช่วยเขา พระเมสีพระเมสี
ซ้ายขวากดสิ
ปล่อยไปครับปล่อยปล่อยพระเมสีเออ
โอ๊ย
จบแค่นี้ กด
ซ้ายขวากลางนะ
ซ้าย ขวา พัวแล้วก็จับกดลงไปพื้นแล้วทุบทุบทุบ
แล้วก็หม่อมแม่
ได้ใครเข้ามาหนูตบหมดเลยหันเอาซ้ายไปก่อนอย่างแรก พัว
ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนก็หันนั่นแหละ
ใช่
หันสวนไม่ได้นะ
ได้ได้ได้
ไปซ้ายหันขวา
พี่พี่ป้าขอโทษนะคะ แม่อย่าเข้ามานะ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว อยู่ห่างๆอย่างห่วง
ทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย ปุ๊บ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 
ไอ้แม่แล้วให้เขาไหว้ก่อนตรึ๊ด
อ๋อ ทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย
ปึ๊บแล้วเขาหมุนออกปึ๊บไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้ป้อง
ทางนี้ทางนี้ไปไหนไปไหน
โอ้ ป้องโอ้ย แล้วหันไปมองเห็นหันไปมองก่อนเอาพูดหันไป ลุกไปอีกลุกไปอีกลุกไปตบอีก
แค่เนี้ย
ไม่ตายนี่พี่ปากตรงนี้เลยนะตรงนี้เลยโทษนะคะแกตาย จิกหัวจิกหัว แล้วหนูก็หันมานี้นะ อะไรนะ นางหม่อมแม่ แกตาย
สั้นจังสั้น
จังสั้น
ประมาณนั้น
อา อา
นกที่ใส่หลังเลยกระดาษทิชชู่
ตรงไหนตรงไหน
ตรงหลังเลยอ่ะ
ขี้นกเหรอ
จบ
โอ้จะถูกหวย เรียกพี่ว่าเจ๊เดี๋ยวนี้ ยายเอาออกโอ้โหต้นเพิ่งทาแป้งให้เมื่อกี้อ่ะ ฮะ จกกระเจ็ด
อะไรอะไร
ครับ
เราไหว้เราก็ค่อยหมุนไหว้แบบมึงคิดไม่สิไม่สนใจหรอก
อีนางหมอแม่ แกตาย ใจเย็นๆตายซะ ตายตายตายดูดิตาย ไปไปไป
แม่ไม่ไหวแล้ว
ตุ้มหูแม่หาย
แม่บอกแม่
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว
โอเคได้แล้ว
มาจริง
อะ
เมื่อกี้ขอสอง
ไม่ได้ record เหรอ การใช้กำลังไม่ใช่หนทางของสตรีผู้มีชาติตระกูลอย่างพวกเรา พวกเรามาร่วมกันเปิดโปงฉีกหน้ากากมันออกมาให้พรหมทัตเห็นกันดีกว่า ดูสิว่านางจะทนทำท่าทางสงบเสงี่ยม ได้นานแค่ไหนสักกัน
ไม่รอดเกือบเกือบเกือบรอด
เกือบเกือบนิดเดียว
หยุดหายใจนิดนึงแล้ว
การใช้กำลังไม่ใช่หนทางของสตรีผู้มีชาติตระกูลอย่างพวกเรา พวกเรามาร่วมกันเปิดโปงฉีกหน้ากากมันออกมาให้พรหมทัตเห็นกันดีกว่า ดูสิว่านางจะทนทำท่าทางสงบเสงี่ยมได้นานสักแค่ไหนกันเชียว
อืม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 รอสักที ครับ
เจ้าจะทำไม ลากตัวเราออกไปสิ ให้ทุกคนได้รู้กันไปเลย ว่าเจ้าน่ะมันหน้าไหว้หลังหลอก ไม่ว่าจะไล่ยังไง ก็คงไม่ไปสินะ
ครับ
ใช่
ตอนแรก
ไล่ยังไงก็ไม่ไปสินะฉันขอ ฉันขอบอกไว้ ลืม ได้ปะล่ะ ฉันขอเตือนไว้ก่อน อย่าคิดที่จะยุ่งกับพี่อื่น และเจ้าพี่ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน แล้วก็รีบใส่หัวกลับบ้านกลับบ้านกลับเมืองไป กลับบ้าน
กลับบ้านเมืองแกไป
กลับบ้านเมืองแก แม่หมอ เสกเด็กเข้าท้องฉันหน่อยสิ
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไงวะไอ้นี่นี่เออ
ชมทำได้จ้ะไอ้เด็กเข้าท้องปั๊บโอ้โหนะ
เอาส้นเท้าใส่หน้าเองก่อนเลยไอ้ชม
เมื่อกี้เห็นยกเท้ารอไหม
อ๋อเหรอคะ
ใครจะทำได้โอ้โหแม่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 หมอจ้า
ใจเย็นใจเย็นเย็นเดี๋ยวให้คิว
โอเคครับ
เล่นปวดปวดก่อน
อ๋อทางนี้ก่อนนะ
แล้วก็ส่งท้าจบก่อนเลยครับ
โอ๊ย แล้วทำไมเองไม่ออกไปทำธุระวะ
โอ้ใช่ใช่
ใช่ให้บอกซะทุกอย่าง
จ้าจ้าจ้าขอบใจจ้ะ
เดี๋ยว
อะไรอีกโอ้
เดี๋ยว อย่าให้ใครเห็นเด็ดขาดล่ะเข้าใจไหม
จะจะจะรับชาติจ้ะเหม็นเลย
เด็กต่อ
ครับ
เจ็บปะ
ไม่การแสดงโอ้เอาขันตีหัวยังนิ่งอ่ะตลกเป้งอ่ะ ขันที
งั้นต้องแรงกว่านี้หน่อย
ได้จ้ะ
งั้นต้องแรงกว่านี้หน่อย
ได้เลย
ลองไปถามพระองค์ดูไหม
นี่ เราจะไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของพระมเหสีเกินไปหรือเปล่า ถึงเป็นเพื่อนกัน แต่เอื้อยก็เป็นแม่ของแผ่นดินแล้วนะ ขนาด
เครื่องบิน
เฮ้ยคอลอย
สงสารแต่แม่ปลาบู่ อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา